กูศึกษามา
บอกบอกมาให้ครบทุกคน
แล้วก็ จิงซู
นี่คือพ่ออ่ะ
จิงซูไม่มีไอ้ควาย
เจนนี่ครับ
มาร์คมาร์คมาร์ค
ไอ้ควายทำเป็นติ่งนะแต่ไม่รู้โอ้
มาร์คมาร์คมาร์คกูรู้กูรู้
เจน
เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังเอาปะ
เจนนี่ครับ
อ่ะใครอีกใครอีกอ่ะมีเจ็ดคนมาร์กละอ่ะ
เจนนี่ครับ
เจนนี่พ่อว่ะเจนนี่อยู่แบ็คพิงค์ไอ้ควาย
<laughs>
ลิซ่าลิซ่าครับ
ลิซ่าก็อยู่แบ็คพิงค์
ไม่ครับลิซ่าอยู่
เอ้ยไอ
ก็อตเซเว่นย้ายมาใหม่
ไอ้เหี้ย
เอาเซเว่นเดี๋ยวกูร้องกูร้องเพลงมันเป็นนะเว้ยเอ้ยกูร้องเพลงเป็นนะเว้ย ตอน
อ่ะลองดิลองดิ
เพลงอะไรมึงให้กูร้องเพลงอะไรอ่ะเพลงแบบฮอตฮอตอ่ะ
เอา ชิคกี้ชิคกี้มัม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 มา
เออเพลงอะไร
แล้วมาชิมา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 โดยโดยเกตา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  เฮ้ยไอ้วอแดงใครอ่ะ
กูเจอใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้วอแดงใครอ่ะ
เจอกับอาร์มเหรอ
ไอ้วอแดงใครวะ
กูกูกู
ขอตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคน เฮ้ย อะเพื่อนกู
วันนี้กู
อยู่ไหนอะเป้ง
ก็เลยไม่เข้ามือเลย
เป้งเอ้ายิงไม่โดนล่ะ เป้ง
อยู่ไหนวะเนี่ย
เป้ง
เพลงอยู่นั่นแหละ
เป้ง
เป้ง เป้ง
เป้ง โอ้ยเฮียวงมาอีกแล้วกูเบื่อเป้งโอ้โหเมตรเจ็ดสิบ
แบบพันยาก่อน
ไอ้เหี้ยเมตรเจ็ดสิบ
ทำไมมึงต้องมี
โอ้ยเมตรเจ็ดสิบ
มึงต้องมีเสียงประกอบด้วยวะ
ใช่
โอเค
ผมไม่มีบัตรแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมผมไก่นะก็สร้างมันเลยก็ได้เป้ง เป้งเฮ้ย
อุ้ยจะรู้อะไรวะ
เป้ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยว่ะเป็นไรวะไอ้เหี้ยตาแรกเลย
ขอว่าหน่อย
นี่ไงโอ้โห เฮ้ยมึงเนี่ยมันจะซีดมาเซิร์ชอะไรนักหน้าวะ
โคตร เจ็บ
โอ้โหมันแรงนะอาร์ม
นี่อ่ะ ไข่เจ็ดเมตรเจ็ด
มึงยิงดอกละเจ็ดสิบอะ
เมตรเจ็ดสิบอ่ะไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ เราไปไหนวะ
ไอ้ ปุ่มปิดพื้นมันอยู่ฝั่งท้ายหมดเลยเนอะ
โอ้โหคุยอะไรวะกูเล่นอะไรของกูเนี่ย มาเลย กูตาย เฮ้ยยักษ์ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยกูตัว เล่นเอ๋อไอ้เหี้ยกูเล่นเอ๋ออะไรวะไอ้นี่ก็กดดีเซิร์ชให้มันโดนหัว
โดนหัว
กดอยู่นั่นเนี่ย
หึกูกดไม่เดียว มีแต่มึงอะกด
อะไรครับดูดูได้ไม่ได้กดใช่ไหมออน เฮ้ยแมปมันแคบเกินไอ้เหี้ยข่วย เล่นไม่เข้ามือเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูไปเจอไอออน
อะไรเจอกับมึงก่อน
โอเคได้เพื่อน
ว่าจะหนีความผิดไปไหนอะ เหี้ย
ไม่หนีเพื่อน
เฮ้ยเอาเอามัวมัวแต่นอก มัวแต่มองจอจอที่สองไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาโอ้ อะไรของมึงเนี่ย
เอาก็นึกว่าเอาแล้ว
เอ้ากูกดลิงก์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ยังไม่เอาใช่ไหม
ไม่เห็นติดหัวกูเลย
ทำไมจะไม่ติด
ไม่เห็นติดเลยเหี้ย
ใส่หมวกมาเหรอ
ไม่ใส่
เอา
หวยเลขสองเลยเนาะไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
เป้ง
โอเคดีเซิร์ตดีเซิร์ต
อืม
เป้ง
อ้าเบิร์ดมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้เหี้ย
เป้ง
นี่คนหรือเดอะแฟต
ตีไม่โดนเลย
อยู่ไหนอะ
ตีไม่โดน
ปิดพื้น ฮะ
ไหนวะ
หาตัวไม่เจอเหมือนกัน
เหี้ยมึงจะแดกกูตายอ่ะเอาเข้าไปวิ่งฉีกด้วยอ่ะ
ลูกซอง งัด
อ้า คงแดก
อือ
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงหรอก
อยู่ไหนวะ
ระยะจูบขันหลังอะ ดูอะไรได้ครับ มันตึงพอเฮ้ยพันยาดิเอ้ายาหมด อืมตายไปก่อนแล้วกัน ไม่มียาเลยเฮียไอออนเพื่อนมึงไหวปะ ตาหน้าเล่นด้วยครับผมไม่มีบัตรแล้วนะ
กู
ถ้าอยากเล่นก็สร้างมาเลยครับ
อ้าวมันจะยิงกู
อย่าอย่าล็อกกูแล้วกันยิงได้แต่อย่าล็อกกูอ่ะปะ
ตีไม่โดนนะ
เอาอะไรวะเบิร์ด
เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอเฮียยิงแต่ตัวคุย
กูว่าเบิร์ดจะตายละ
นี่กูตายฮิอ่ะเอ้า
ชนะ
ยิงไม่โดนอะไร
กูยิงมึงไม่ยิงไม่เดินกูยิงแต่ตัว
แม่งเลยต่อยกู กูเจ็บนะ
ร้องไห้นะเขาไม่รักมึงแล้วไอออน
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยเลยต่อยกูอะ
อะ ฮะ
ซื้อปืนเหี้ยนี่มาทำไมเนี่ย ช่างแม่งเหอะ ซื้อแล้ว
มาแล้วจ้าโอเคครับ ไอปอนไปแล้ว ไอปอนมึงพอยังเนี่ยเอ้ยมึงเงียบทำไมอ่ะ
เออ
ตรงนี้
นั่นหนึ่งเมื่อกี้ไปคุยกับแม่มาเมื่อกี้เอาน้ำให้แม่อยู่
อ๋อถึงตายใช่ไหม โอ๊ย
ก็เลยบักเลย
เฮ้ยกูกูบักไอ้บอยไอ้สัตว์
ผมไม่ผมไม่มีหมวกผมไม่มีหมวก
อ่า
ไม่เจ็บเลยวะ
โอ๊ยอันเนี้ยเจ็บไอ้เหี้ยยิง
ก็ไม่มีก่อนนะเนี่ย
สี่สี่แรงเหรอสี่ผมผมจะไปแคสไมค์ครับแล้วเดี๋ยว
โอ้จำ ไปได้ไงวะ
หึ
โอ้ย
เฮ้ย
มาอยู่ไหนวะ
อยู่หลังไอ้วออยู่
เฮ้ย
กูเรียนที่อะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยเออเฮีย โอ้โห
โอ้ยพันยาก่อน
เอ๊ะมึงไม่มีก่อ
กูไม่มีเกาะ มาเลย
เว้ยแล้วกูแบบ ยิงโดนไหมเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยกูตาย โอ้โหเฮียแล้วเหลือสิบเจ็ด
อุ้ย
เล่นเลยโอ้ยเฮียเข้าไม่ทันไอ้ปอนอ้า
ทันนี่ เอ้า ไม่พันยาหรอ
พันเฮียแล้วก็
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
บอกยาหมด
ไปล็อกไอออนเฉยเลย
เคลียร์วอลก่อนเคลียร์วอลก่อน
เคไอวอลดิ
ไอ้เฮียอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ไอ้เฮียไอ้วอลโอ้คุยแล้วกู
ไอ้บอกใครเนี่ย
กูตายแล้วไอ้เฮีย
ไอวอลไอออนนะ
กูตายแล้วเหลือสิบเจ็ดไอ้เฮียไอ้ออนมึงฆ่ากูไงไอ้เฮีย
กูไม่กล้า กูยิงอยู่อะ
ไอ้เฮีย
ยิงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้
เหมือนกูยิงโดนไอ้เฮียกูไม่เข้ามืออะกูเข้ามือกูรู้
เซ็งว่ะ ว่าตัวเบอร์จนเลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
เบิร์ดมันก็ไม่เข้ามือวันเนี้ยเบิร์ดมันเล่น Free Fire เข้าไอ้เบิร์ดเล่นมาครับเข้ามือกูสองคนนะ
ใช่แต่ยิงไม่พอนะ
ลองเบิร์นไม่เข้ามือ
ไม่เข้ามือครับทำไมก็รู้อยู่
ปกติกูตายเร็วกว่านี้นะ
ใช่
แต่แสดงว่าอ่อนตึงหรือเปล่า
เนี่ย ไม่ไม่เบอร์เล่นไม่ออก
เฮ้ยไม่เบิร์ดเบิร์ดถ้าถ้าเล่น Free Fire แบบแล้วน่าจะกดค้างนะเพราะว่าแบบทุบทุบ เจอเจอ diamond อะไรเงี้ยเจอเพชรอะ อุ้ยหืม เฮียยังไม่ทันตั้งตัว สัตว์มานี่ดิ ปัง ปัง ปังโอ้โหไอ้เฮียนี่ ไอ้สัตว์จะปิดมุมยิงทำเฮียนะ
อุ้ย ตกใจ
โอ้ยไอ้เฮียเป็นลิง อืมติดหัวด้วย
อุ้ย โดนได้ไงวะ ยาอยู่ใจเย็น
ก็เหมือนเบิร์ดอะกูเป็นลิงแล้วเบิร์ดยิง Desert ใส่หัวกูอะ
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ กูก็จะตายไอ้นั่นก็ไม่ตาย
อะไรครับไม่ต้องทำตาม มันไม่โดนอยู่ละเฮ้ยเอ้าโอ้โอ้
พันยาเลยมันพันเหรอ
พันอะไรอะไม่เจ็บ
เอ้า
พันอะไรครับไม่เจ็บ
แดม
เอาปะน้อง
ต่อเลย
โอ้โอ้กูตั้งไอ้วอลอะไรของกูวะ
โอ๊ย
โอ้ยกระตุกแท้เนาะ
โอ้โอ้ดูกูทำโคตรน่าตาย เออ
ไปไหนวะ
กูก็อยู่หลังไอ้วอลเนี่ย
มึงไม่มาสักทีอ่ะ
โอ้
กูตาย อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ยิงกู
เป้ง
กูตาย ตายแทนไปดิ
อยู่ไหน
อยู่ไหนอะไรอ่ะ
ถอยนะ
ยังไม่เห็นตัวเลย
เอาเลยเว้ย
ถอยนะ
เฮีย
อุ้ย
เวอร์ไอ้อามไอ้อามทำเป็นตึงหน้าไอ้อาม มีเงียบด้วยมีขึมด้วยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยมึงจะแทงกูไอ้เหี้ยมาดูไลฟ์ดิ ใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่นะ
เอ้ย
ก็ปฏิหารย์อีกแล้ว
มีขึมด้วยเออ
เฮ้ยเอ้ยอย่าแซวนี้มึงฟิล์มเดียวกับกูวะวะ เบิร์ดไม่เข้ามือใช่ไหมเบิร์ด เราเข้า
จะได้สักหน่อยก็ไม่ได้
แปลกๆไงไม่รู้ เล่นกับฟอนยิงได้นะตอนแรกยิงไอฟอนกดได้ได้เยอะเอ้ยมาเล่นรอบสองเล่นไม่ได้เลย
อืม
เอ้ย เฮ้ยกูกูเอ๋ออะไรเนี่ยอยู่ซ้ายกูเหรออยู่ไหนวะอยู่หลัง
อุ้ย
โอ้ย
ตายอีกแล้
ไอ้
โอ้โห
ว
เหี้ยโดนตัวไอ้สัตว์โดนตัวคู่เลยเหี้ย
กระตุกไอ้เหี้ย
แปลกว่ะ มันมันเร็วมาก
อุ้ยไอ้ปอนไอ้เหี้ย
อุ้ย
อือหือ
เต็มเม็ดเกือบแตกเต็มเม็ดเกาะแทบปิว
เลือดเหลือสี่
มึงก็แลกๆกันไป
แรกแรกเหี้ยอะไรสัตว์มึงแรงกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทองก็เหมือนกัน
อยู่ไหนวะ
ยืนรอมึงอะ
อยู่โอ๊ย เฮ้ยอ่อนมึงมียาให้กูวะ
กูตายแล้ว
ถามเบิร์ดดิ
มาเดี๋ยวมา
เอาไม่ถามเบิร์ดอ่ะเอ้า
หาวอร์ดอะ
ฮะ
ไปเอายากับเบิร์ดดิ
ไหนวะไว้มา เอาอยู่ไหนอะ
ตาย
ไม่บอกไม่เห็นนะไอ้เหี้ย
เบิร์ดมีซ่อมกรอบปะ
ยากล่องมาเลยเหี้ย
มาดิ
มีทุกอย่างกูไม่อยากแล้วนะ
ไอ้บอลมาดิ ไอ้บอลอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
หลังไอ้วอแดงเนี่ย
เอาเหรอมาดิ อ๊ะ ทำซองขึมไหม พี่จะลง stream ตอนไหนครับเดี๋ยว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 ค่อยลงพรุ่งนี้ครับ Free Fire
ตายแล้ว
อ่าปากดี ปากโคตรดีเหี้ย
รอเรียนนะรอเรียนนะ
คุย ปากอย่างดี
โอ้ยตายแน่
ฉันจะพาเธอลอย ปากโคตรดีมานี่ดิมานี่ดิไอ้ปาก
ชบ วิดพื้น
ทำทรงวิดพื้นไอ้เหี้ยรหัสคนอื่นไอ้สัตว์ ตาย
อืม
เป็นน้ำลายย้อยเลยไอ้เหี้ยยิงตัวเขาน้ำลายย้อยเลยสัตว์
ไม่กระตุกจังวะ
อย่างเจ็บ
โอ้ย นี่ก็ปิดมุมยิงกูนั่นแหละ
โอ้อีกแล้ว
กดผิดไอ้เหี้ย
โอ้เป็นลิงอีกแล้วคุณ เป็นลิงเป็นข้างไอ้เหี้ย
แปลงขึ้นมาแล้ว
อ้อล้ม
โอ้
ขอโทษ
ยกูเอ๋ออะไรเนี่ยโอ้
มันกระตุกจังวะ
ขอโทษ
ทำไมมันกระตุกจังวะ
จริงแค่ปอนโคตรเท่ช็อตเมื่อกี้นะเออแล้วสดอยู่เฮียเท่เฮีย
ไม่รู้มึงเว้ย ต่อนะ
ฮะเอาเลยเอาเลยมาดิ ไม่ตั้งสติเลยเฮีย ไอ้จะปะ
วิติดหัวกูเหี้ย โอ้เกือบเอา
เฮ้ยเอาเออเออเออมาหนึ่งเออขอตั้งสติก่อน ตายไปก่อนเอ้าตายแล้ววะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาแม่งตึงเกินว่ะ
กูตายนะ กูตาย ว่าละวิ่งขนาดนั้น ลงลงแปลว่าปิด stream พี่อ๋อลงคือผมไม่รู้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปิดแล้วครับเล่นเล่นสี่สี่ตอนเนี้ยผมจะไปโซโล่เอ้ยดูโอไมครับเชิญชิวๆละ
อ่ะเมื่อกี้มึงหมายความว่าไงที่เขาถามว่าลง stream
ขอเขาลงลงกูรู้ว่าลงลงแบบลงลงลงถ่าย stream อะมึงเข้าใจปะกูไม่รู้ไง
หยุดไลฟ์ไงหยุดไลฟ์ใช่
กูไม่รู้เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเอาไงวะ ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหกูกระตุก
กูก็กระตุก
กูกระตุกเพราะทีมกูเนี่ย
โอ้แขวร้อยยี่สิบห้าท่อกูไอ้เหี้ยสะดังเลยนะ พ่อมึงเอาไปแซดไหนอีกไอ้พร
ท่อมึงเนาะ ไม่รู้ว่าไปแซดไหนไม่รู้
เฮ้ย มาเลยน้องชาย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ปิดมุมยิงกูไอ้เหี้ยทุกคนเกิดไปเป้า เฮ้ยมาแล้ว อือกูเบื่อว่ะอย่างเงี้ย โอ้อย่างอย่างท้อเลยอะ
โอ้
ปิดใช่ไหมปิดนักใช่ไหมกูพันยาก่อนไอ้สัสเจอกูอ้าอ้า
เอายาไปเอายาไปเอายาไป
อ้าอ้า อ้าไม่เอาออกไอ้เหี้ยมาเลยเหี้ยไม่ไหวละ
เอา
ไม่ไหวละไอ้สัส
ทางไหนมาเนี่ย
สวย
ก็นี่ไงก็กูให้มึงไอ้นั่นไงอ้าว
เลยก็วิ่งวน
อุ้ย
โอ้โหเต็มเม็ด
พลังพลัง
อุ้ยอุ้ย
มึงเล่นอะไรกัน
ไม่เอาพันยาเหรอ
พันพ่อมึงยามหมดเลยไอ้สัตว์
เอายาไหม ก็มาเอายา
มาเลยมาเลยอยากตายอยู่เฮีย อ่าอ่าโอเคโอเคครับ
เอาเอายาไป กูไม่อยากให้มันขึ้นสังหารไง
อ๋อนี่ทำทรงใจบุญ
โอเค
อยู่ไหนวะ ติดหัวไปดิ ไม่ต้องงงเลยน้องพี่มันตึงอยู่แล้ว
นิดหน่อย
ติดหัวไปเลย <gasps> ไอ้เหี้ยปอนมึงก็โอ้
ไว้ กระตุก
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูท้อว่ะไม่ไม่มึงสมควรที่จะให้ยากูไหม
เอาเอามาเอายาไปเอายาไป
ไอ้เหี้ยไม่ต้องละเล่นเลยเร็วๆเถอะกูตายอยู่แล้วเนี่ย
ผมมาแล้ว
เอางั้นกูก็พันกล่องหนึ่งก่อน
โอ้โหยังจะพันอีกคุย
มาเด็
ไอ้อามโดนนัดเดียวตายอ่ะกูบอกเลย
หัวหัวหัวไปที่หัว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งยิงเหี้ย
โอ้โห แล้วมึงไม่พันยาน่ะ
อะไร
มันไม่มียา
วงมันบีบแล้วเหลือตั้งสองคนไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาแม็กซิมมาเหรอ
เอามา ไม่มันมันบีบแบบมึงเข้าใจปะมันบีบแล้วมันลีลา
เอาแม็กซิม แม็กซิมมันพันทันอยู่แล้วใช่ไหมเบิร์ด
เอา ห้าสองแล้วหรอยังไม่ได้ทำเลยเลยนะ
อาหารไม่อยู่
ห้าสองเองเหรอ
เอ
กระตุกชิบหายเลย้
ย ไอ้ออน มึงนี่มัน
เธอก็บอก
ไปกูบอกเกมไง
เอา ทำไมกูตกวะใครกดมาโครป่ะนี่
กดมาโคหาเนี่ยกูก็เดินปกติของกูเนี่ย
กระตุก
เฮ้ยเอ้าโอ้โหยังไม่ทันตั้งหลักไอ้เหี้ย
แอะ
เอ้า
เฮ้ยกูตาย
ยังกูกูกูไว้ชีวิตกูไว้ชีวิตมึงอยู่เฮ้ยกูตาย ไม่อยากตายของจริงไอ้น้อง
อือหือ
อุ้ย
กระตุก
ไอ้เหี้ย
สัตว์เลย
ตายไปก่อนแล้วกัน ยิงตูดอะ เพราะตอนนี้กูขอชนะนะเว้ย
ว่า
เต็มที่เลยเบิร์ด
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เอาให้เต็มที่
โอ้โหไอ้ญาติตัวละพี่อะไรเบิร์กขอชนะแล้วตอนนี้
เฮ้ย ไอ้
ให้กูยืนมองไหม
มันไม่ต้องพันยาก็ได้นะเมื่อกี้
ให้กูให้กูยืนมองไหม ให้กูยืนมองไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเลยเล่นอะไรเงี้ย โอ้โห
โอ้โห ตายวงดีกว่าไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยตายวงดีกว่า
ไม่ใช่กูกูเล่นไม่เข้ามันมันมันเยอะมาไม่ขึ้นเนี่ยมันเจอมาถาเทพลินกาด
ฮะ
มองไม่เห็นเนี่ย
มหาเทพอะไรนะ โอ้โห
ยิงสับปืนดูสับลูกซอง
โกงไปอ่ะมาเปรียบเลย แฮ่
อยู่ไหนวะ
แตก
กูตายนะ
หัวแตก
ปึ๊บ
ไหนวะ โอ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เอ้า
โอ้
ไอ้บ้า ขอใช้วางก่อนเลย เอ้า โอ้
โอ้โห
อือหือ
เบิร์ดเบิร์ดกูขอชนะ
ยิงกูดิ เอ้าไม่ยิงเหรอ
เอ้า
กูบ้าไอ้
มึงไม่ยิงอ่ะ
ก็ไม่ยอมจริง
เหี้ย ไม่ใช่มันยิงไม่ได้กูคลิกแล้ว
กูยืนมองเลย
อะไรของมึงวะเนี่ย
กูคลิกแล้วมึงเข้าใจปะ
เมื่อเราซองอะไรมา
กูไม่ได้ยิง
ซอง
วันนี้
อะไร
ซอง
กูไม่ได้มายิง
ขอซองควงหน่อยดิ
เบิร์ด วันนี้กูไม่ได้มายิงเบิร์ด กูมายิงไอ้ขยะนั่นไอ้ออยมึงเล่นทอมสันทำไมวะ
ทอมสันพ่อไงไอ้เหี้ย มึงไม่แหกขี้หูขี้ตาดูเลยเนาะ
ฮะ
เออ
ไม่มีอะไรเพื่อน
ทีมเดียวกูเฮีย
โดนด่าไปดิ
ไอ้เหี้ยถือลูกซองบอกถือทอมสัน
เดี๋ยวกูดันให้กูไปเล่นแล้วเป็นมุมยิงอ่ะมันโกงไปวะมันน่าทุเรศเกิน
มาเลย จะเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมไหนมันก็เล่นมาเลย อืม อืม โอ้โอ้ยติดหัวนะทำเป็นเล่นไป
โอ้ย เชี่ยไปไหนแล้ววะ เอ้า
เอ้ยออน
ไม่
เอ้ย
ไอ้เหี้ยปอนนี่แม่ง
เฮ้ยเออกูตาย
ก็ตายไง
กูว่าละ
สเต็ปกูไอ้เหี้ย เพื่อนเหี้ยตาสุดท้ายแล้วนะเว้ยเพื่อน
มึงมีแต่น้ำไหมล่ะจะได้ยิงมอบ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรก็ได้มาเลย
แล้วก็ยิงไงนะ
มึงยิงเลยเอาเต็มที่ ฮะ กูล้นไอ้เหี้ย
ผมพี่นะ
จัดการ จิตสังหาร หัว แตก
ไม่ตาย เอาไม่พันยาละ
หึมันก็เจ็บนิดเดียว ทันก็ได้
นี่
นี่
เจ็บนิดเดียว ได้ยินนะเปล่า
ยังพันเลือดไม่เต็มเลย
โอ้ย กูตกใจเฮียกูนึกว่ายิงตัวเฮีย
สอง
ซ้ำ
โอ้ย
โอ้ย
มีวงมา
เอาพยายามไม่ติด
จุบปาก
ระยะ
ไอ้เฮีย
ระยะระยะจูบแล้วดูระยะจูบ
หัว
ระยะจูบไปจับ
อาจจะบอก
บัง เฮ้ยจะเฮ้ยจะ เฮ้ยจะเฮ้ย
เยสเขายังต่อเวลายื้อชีวิตไว้อีกหนึ่งวิน
ไอออน
ที่จบเถอะกูจะได้ไปแก้เฟซกูจะได้ไปทำเฟซ
ไอออน
ฮะ
สามพวกอ่ะ
สามหก
ไอออนมึงเอาแบบจริงจังเหมือนกูได้ป่าวะ ไอ้
จริงใจเฮียเลยมึงก็รู้ว่ากูยิงเบิร์ดไม่ได้เฮียวิ่งโคตรเร็วเลยกูนึกว่าเดอะแฟตชิบหาย
ออนมาเจอกูออนมาเจอกู
นะ
กูไปเจอกับออนเอง
กูเจอกับใครกูก็ตายหมดนั่นแหละไอ้เฮียไป
ไม่มึงไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ปอไอ้เหี้ยปอนมันหวั่นกูไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยไม่ใช่นี่หว่าไอออน
อ้าว
งั้นกูเอากับมึงเอง
ไปฝั่งนู้น อ้าวอ้าวมาดิมาดิ เอาอะไรของมึงไงอะไร
ออนวิ่งมาละ
อ้าวไอ้เฮียอะไรของพวกมึงวะ
ของมึงเอาเอา เอาเอาไอ้เหี้ยปอนยีตุยกูนะไอ้สัส อุ้ยอ่ะ
อืมแตก
แอค ไอ้เหี้ย
ชิงเฮดช็อต
หนือตายกูไหลตายแล้วไอ้เหี้ย อ่อนให้เฉยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทำมาเต้นไอ้เหี้ย
กระตุกว่ะ
เดี๋ยวเจอออนเก็บสองแค่นั้นแหละ
เฮ้ย กูเห็นไอวอลตั้งแล้วทำไมคนอยู่ไหนวะ
ไอออนมึงอย่าวิ่งแบบนั้นเลย
มึงให้กำลังใจออนดิ
ไอออน ไอมาดิมาดิหมอแตกหมวกแตก
โอ้โห
ไอออนหมวกไอออนมาว่ะเอ้ยออนเอาสองเอ้ยออนเอาต่อเลยเหรอไอออนไม่เอา
ใช่
ต่อเฮีย
จริง
มันจะเอา
อะไรเบิร์ดยังไม่ตายเลย
เอาเหรอเอาเหรอ ไอออนจะยืนนิ่งโอ้โห มึงนี่มันเพื่อน
ชิงเฮดช็อต
ไอ้เฮีย กู
เมื่อกี้กูหัวแตกแล้วอ่ะ
กูกระตุกตั้งแต่ที่เบิร์ดพูดแล้วบอกว่ากระตุกอ่ะ เป็นเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหมอยู่ดีก็กระตุก
เออ
ห่วยไปแล้วไอ้เหี้ยไปไมค์ครับไมค์เดอะฟักเกอร์กูดีกว่า
ไปไหนก็ไปเป็นมึงอ่ะ
เบิร์ดป่ะ
โอเค ไปตึงไหมครับอะ ไปตึงไหมครับอะ